หม่ำกับหม่ำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ
อ่าลองมาพักครับเอ้ยหม่ำกับหม่ำครับผม
เอ อ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าร้าน
Cast Iron
Burger House ค่ะอยู่ตรงซอยพหลโยธินเจ็ด
อ่า ใช
ข้าง่ใต้คอนโดโนเบิล
คอนโดโดโบ
ร้านนี้นะคะเขาเด่นเรื่องสเต็กแล้วก็เบอร์เกอร์ ซึ่งเบอร์เกอร์ของเขามีให้เลือกหลายแบบมากๆเบอร์เกอร์ทั่วไปก็จะมีแค่ชีสนู่นนี่นั่น
อ่า โอ้โห
แต่อันนี้คือมี texture มีรสชาติที่แบบแตกต่างออกไป
เขาแอบดูเมนูที่
ทำไมต้องแอบ แอบดูก็ไม่เห็นนะดิ
เออเปิดนิดนึงแบบเปิดปั๊บไอ้โอ้โหเนื้อน่ากินไอ้ชีสชีสน่ากินไอ้ขนมปังไอ้ปิดก่อนเดี๋ยว
เหมือนไฮโลเหรอ
เดี๋ยวค่อยดู
เอาอย่างนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยแล้วไม่ต้องคอมเมนต์มานะว่าทำไมพ่อไม่มาเปิดรายการ
เนี่ยพ่อ
ฮะ
ผมหม่ำครับเอ่อย้อนวัยมาครับผม เออไม่เล่นดีกว่าดูหยาบคายอยู่ <laughs> แล้วไม่ดีแค่เบอร์เกอร์ไม่ดีแค่สเต็ก
เออ
เครื่องดื่มก็ดีเออเครื่องดื่มต้องมาลองกันเอง
ใช่ เพราะว่าเขาบอกกันว่าสเต็กเบอร์เกอร์มันต้องคู่กับ shake มันต้องคู่กับมิลเชคต่างๆเราเข้าไปด้านในดีกว่าเพราะคุณพ่อรอด้านในแล้วค่ะเออ
เออ ใช่
โอ้โห
อ้าวนึกว่า
เปิดทีหลังก็ได้มันมันมากินก่อนโอ้
ไม่ทำไมรีบขนาดนั้นพอบอกว่ามาร้านเบอร์เกอร์นี่เข้ามารอเลย
เราคิดถึงน้องมิก
จริงๆชวนเข้ามาแต่เมื่อ เมื่อคืนเมื่อคืนวันเกิดเขาเขาบอกว่าเออหนู
วันเกิดเขาวันเกิดเขา
ขอปาร์ตี้
น่าจะปาร์ตี้น่าจะปาร์ตี้หนักตื่นไม่ไหว
อ๋อ นี่เขาเขาขายอะไรมันหอมจังไงลูก
เบอร์เกอร์แล้วก็สเต็กเขาเด่นมากเรื่องเบอร์เกอร์กับสเต็ก
เหรอ
เบอร์เกอร์ส่วนใหญ่ที่พ่อกินก็จะเป็นแบบชีสผักแล้วก็เนื้อถูกไหม
น่ากินมาก
เออ
แต่ที่นี่เขามีให้เลือกนี่นี่ดูหน้าแรกหน้าแรก
น่ากินมาก
เขามีให้เลือกตั้งเก้าแบบแล้วก็รสชาติคือแบบไม่เหมือนที่พ่อเคยกินแน่นอน
โอ้โห อ่านไม่ออกลูกมันคืออะไรลูก
อ๋อโอ้โหนึกว่าแบบโอ้โหอร่อย
เออ อืม
โอ้โหอ่านไม่ออกแค่
แต่ว่าอันนี้พ่ออ่านออกเนี่ย cast iron
อ่า
Cast iron ใกล้ละ
เออ cast cast อ่า
อ่ะ
ฮุกฮุกอะไรนะ
เบอร์ ฮุกอะไร
โอ้ไม่ใช่บิ๊กตัวตัวบีใช่ไหม
บี บี
เบอร์เกอร์เฮิร์ต
Burger House
เบอร์เกอร์เฮา
เออ Burger House
เออใช้ได้ใช้ได้อยู่
โอเคโอ้ยมีสเต็กด้วยนี่
มีสเต็กด้วย
อืม
แต่วันนี้เราจะมาลองเด่นๆของเขานั่นก็คือเบอร์เกอร์กับเนื้อ
มาก
มีหมูไหมหมูก็มี
หมูก็มีเนื้อก็มี
เออมีเมนูหมู
เหรอหมามีไหมหมา
หมูก็มี
เออต้องไปร้านน้าโหน่งใช่ไหม
นั่นเออร้านนั้นโหน่ง
ไรหนงใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้าพ่ออยากกินตีนไก่ที่มีฮ่องกงฟูต้องไปร้านไหนนะ
ไรเจี๊ยบ
เอาแล้วถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่ะไปร้านไหนดีนะ
ไปร้านพี่พี่พี่สวยแล้ว
เป็นไงถั่วเขาคั่วทุกวันเลยไหม
ก๋วยเตี๋ยว เหม็นหื่น
<laughs> แต่ร้านนี้เป็นไงร้านนี้
ดีเนี่ยเขามองอยู่ เขามองอยู่นะลูกเอ้ยแล้วเขามาคุยไหม
ใช่เอ็มก็อยากเอ็มอยากรู้เหมือนกันว่าร้านเขาอ่ะฮอตฮิตมากฮอตฮิตเมนูไหนบ้างแล้วต้นกำเนิดของร้านนี้ทำมาจากอะไรเกิดมาจากแรงบันดาลใจคืออะไรอ่ะเออ
ให้เขามาคุยมาแนะนำนะ เออ เจ้าของอันนี้เจ้าของร้านใช่ไหมเนี่ย
ใช่ยังยังหนุ่มอยู่เลย
ยังเด็กยังเด็กอยู่เลยอ่ะมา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 
ยังเด็กอยู่เลย
หม่ำกับหม่ำ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับคุณต้าแล้วนะคะคุณต้าคือเจ้าของร้าน
อ่า มาละ คุณอะไรนะ
ต้าครับผม
ต้า
ต้านะชื่อจริงมีไหม
ครับผม มีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่า
ถามทำไมอะ
ก็ถามเฉยๆว่ามีชื่อจริงบ้าง
พ่อรู้ไหมพอเอ็มบอกว่าเดี๋ยวเออจะรบกวนคุณต้าเล่าประวัติเรื่องราวแล้วก็เข้าเฟรมด้วยกันนะ
อืม
หน้านี่คือซีดเลยนะคือแบบเขาเขาไม่ได้เตรียมตัวมาเขาบอกไม่ได้เตรียมตัวมา
ทำไมอ่ะ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปวีผมก่อนไหมล่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นก่อนเข้าอยู่นี่แหละ
เขาเขาเขาประหม่านะเขาตื่นเต้นนะ
เคย
พ่อรู้ไหมพนักงานนี่คือตื่นเช้ามากเลยนะ
เคย เหรอเคยดูผมไหม
ดูครับเคยดูครับเคยดูครับ
เหรอ
ดูประจำครับ
ไม่ออกวันเดียวมันมันไม่ออกทุกวัน
เอาแต่ก่อนเห็นมาทุกวันไม่ใช่เหรอครับ
มันไปที่อื่นที่อื่น
อ๋อ
ช่วงช่วงนี้ขาลงเนี่ย
ที่อื่น เออใช่
อยู่ไม่กี่วัน
อืมวันเหลือวันเดียวแล้ว นี่เปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย
อ่าปีนี้เข้าปีที่เจ็ดแล้วครับผม
ไม่ใช่น้องมาอยู่นี่กี่ปีแล้วไม่ไม่ได้ถาม
อ๋อ
โอ๊ยพ่อพ่อต้องอยากรู้เรื่องราวของเขาสิ
เออกี่ปีแล้วนะ
ปีที่เจ็ดครับ
ปีที่เจ็ดแล้วนะ
ครับผม
โอ้เราชอบกินเหรอหรือเราเป็นกุ๊กเป็นเชฟมาก่อนหรือว่าเราชอบกิน
จริงๆเป็นคนชอบทานเนื้อครับผม
อันนี้เนื้ออยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยคิดอยากจะมีร้านอยากมีร้านตัวเองเป็นร้านเนื้อสักสักร้านหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้แล้วใครตั้งชื่อให้นะไอ้คาร์ดอะไรนะชื่อนะ
Cast iron
คาร์บอนครับ
Cast Iron เนี่ยเออ
เอ่อคิดกันกับหุ้นส่วนครับคือ
เหรอ
อันเนี้ยมันแปลว่ากระทะเหล็กหล่อ
ค่ะ
ครับที่มันเอาไว้เหมือนกับทำอาหารอะไรเงี้ยครับครับใช่
ไม่ใช่ชอบไอรอนแมนไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะเอออาหารมีกี่อย่างเนี่ย
ก็จะมีหลักๆจะเป็นเบอร์เกอร์เป็นแล้วก็มีสเต็กแล้วก็เป็นเครื่องเคียงต่างๆครับผมใช่
ทั้งหมดทั้งร้านเนี่ย โอ้มีนี่ที่ที่ดูอย่างมีเบเกอร์มีมีหมูด้วยใช่ไหม
อืม
มีครับมีครับเบอร์เกอร์ก็สั่งเป็นหมูครับผม
มีเนื้ออืม
อืม
แม่คิดถึงลูกชายมากเลยเมื่อก่อนกินไม่เป็นนะ
อืม
เหรอครับ
กินเป็นเพราะลูกชายนี่แหละ
ที่ผ่านมานะคะเมเมนูเบอร์เกอร์ที่เขากินก็จะแบบ basic มากๆเลยก็เลยอยากให้คุณพ่อมาลองที่ร้านนี้เพราะรู้สึกว่ามีให้เลือกหลากหลายดีอย่างอย่างเช่นอันเนี้ยเอฟเอ็มเห็นติดดาวด้วยแล้วก็มีแบบแดงๆแปลว่าอะไรอะคะ
อืม
อันนี้จริงๆเป็นเบอร์เกอร์เผ็ดครับคือปกติเบอร์เกอร์ก็คือเป็นอาหารฝรั่งใช่ไหมครับคือส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะ
เผ็ดเหรอ อ๋อ ใช่ค่ะ
ใช่มันมันมันคงไม่ใช่อาหารอีสานอยู่แล้วล่ะอืม
ไม่ค่อยทานเผ็ดกัน เดี๋ยวนี้ก็มีเบอร์เกอร์อีสานนะครับ
เฮ้ย
ที่เขาชอบเอาพวกเนื้ออะไรต่างๆมาทำเป็นเป็น
ให้เป็นรสลาบ
เออ
เบอร์เกอร์ใช่ใช่ครับใช่
อย่างนี้เหรอ มันมันมันเข้ากันมันมันเข้า
แล้วเป็นเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวเบอร์เกอร์ข้าวเหนียว
ก็เข้าเข้า
เบอร์เกอร์ข้าวเหนียว
อะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
อ่า
ไงเอาข้าวเหนียวมาทำเป็นแบบแผ่นแทนขนมปังแล้วก็เอา
อ๋อ
ข้าวเหนียวเอาไปจี่หน่อยเอาไปจี่ให้มันเป็นไอ้นี่หน่อย
หมู
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง ให้เจ้าของร้านเขาพูด
ครับอันนี้ก็คือเป็นเบอร์เกอร์เผ็ดซึ่งซึ่งเหมือนกับเอ่อทางร้านเนี่ยทำอยากให้มันมีตัวหนึ่งที่มันเผ็ดสุดๆไปเลยเพื่อที่ว่าจะได้เหมือนกับเอ่อถูกปากคนไทยอะไรเงี้ยครับก็
อืม
เบเกอร์เผ็ดเหรอ
ใช่ครับตัวซอสจะใช้พริก
ใช่
สามชนิดมาทำผสมกันเป็น
พริกอะไรพริกกะเหรี่ยง
มีมีพริกกะเหรี่ยงมีพริกแห้ง
โอ้เผ็ดมากพริกกะเหรี่ยงเออ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับใส่เข้าไปในตัวซอสด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็จริงๆแนะนำอีกตัวหนึ่งคือจะเป็นตัวจาลาปิโยซึ่งอันนี้จะเป็นเหมือนกับเอ่อ Burger สไตล์อเมริกาใต้
น่ากินมาก
อืม
ที่เราจะใช้ตัวพริกดองของแถบอเมริกาใต้มาทำ
อารมณ์แบบเม็กซิกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
เอาแล้วแล้วแขกที่มากินน่ะเป็นคนไทยหรือหรือคนต่างประเทศ
จริงๆโซนเนี้ยเป็นคนไทยถ้าเป็นส่วนใหญ่ตอนแรกที่เปิดมาคิดว่าเอ้ยอย่างน้อยอ่ะคนฝรั่งน่าจะสัก
อ๋อ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่า
เออ
คนไทยเยอะกว่า
คนไทยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
แล้วคนที่เขาที่สั่งกินเนี่ยสั่งอะไรเยอะที่สุดเลยเป็นเป็น
อืม
เมนู
เป็นไอ
เมนูไหน
ขายดีใช่ไหมเมนูขายดี
เป็น ซิกอเมซอน
Signature
เออเออ
signature
จริงๆก็จะเป็นสองเมนูนี้แหละเป็นหลักเหมือนกันครับเพราะมันก็เป็นตัวที่มีรสชาติมีรสชาติเอ่อจัดจ้านที่สุดของของตัวร้านเลย
แล้วก็มีอีกสองอย่างนี่คะที่อ้อมีมีด้านนี้ด้วยที่เป็นเนื้อ
ใช่ครับ
สเต็ก
เนื้อกระทะร้อน
ก็เหมือนกับทางร้านก็คือจะมีตัวเป็นสเต็กกระทะร้อนครับผมเวลาเสิร์ฟเนี่ยก็จะเสิร์ฟบนกระทะร้อนเลยแล้วก็ตัว
ค่ะ
อืม
เนื้อเนี่ยเราก็จะมีผัดเปลี่ยนกันไปแล้วก็
ถ้าเราไม่ใส่กระทะร้อนเราใส่อย่างอื่นเราจะเรียกเป็นยังไง
เป็นหม้อร้อนก็ได้
เป็นกระทะเย็นครับเป็นกระทะเย็นครับ
เป็นหม้อร้อนก็ได้
กระทะเย็นเออเป็น
ใช่หรือเป็น
หม้อหม้อร้อน
หม้อเย็น
หม้อร้อน
หม้อ
ก็ได้
ก็ได้อ่า
ร้อนกับกระทะเย็น สวนกันนิดนึง
แย่งกันเล่นนิดนึง
แย่งกันนิดนึง
ร้านปิดกี่โมงคะคุณพ่อขอนั่งยาวเลยได้ไหม
ได้เลยครับยาวๆได้เลยครับผม
เออ เออนั่งยาวเลยเอาเสือไปพ่อพ่อจะนอนตรงนี้แหละ
เดี๋ยวผ่านไปสองวันพอคุยกันปุ๊บ
ไม่คุย ไม่คุย
คุณต้าเขางงนะว่าพ่อพูดเรื่องอะไรปัญหา
พูดพูดเรื่อง
พอพอจะเกริ่นได้ไหมครับพอจะเกริ่น
ครอบครัว
พูดเรื่องแม่เขา
อ๋อ
ลืมเลยครับ
ปัญหาครอบครัวค่ะปัญหา
เออมาปัญหาครอบครัวมีครอบครัวยังเนี่ย
ยังครับผมยัง
ดีมาก คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า
ขอคำแนะนำหน่อยครับ
อย่าฆ่าตัวตายเชื่อเลยอย่าฆ่าตัวตายอยู่ยี่ดีแล้ว ยี่ดีแล้วนี่มีเงินก็ไปเที่ยว
สบายตัวสบายตัว
สบายตัวไม่ต้องรับ
เที่ยวเที่ยวที่ไหนได้บ้างครับ
โอ้ยเดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรหาพาไปรัชดาเยอะแยะ เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปแจำเลย
ตอนนี้ตอนนี้เปิดยังครับ
ไม่ใช่ เปิดเปิดแล้ว
เปิดแล้วนะครับ
ห้าโมงเย็นเปิดแล้วเสียงหลงเลยตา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  พอว่าพ่อเริ่มหิวแล้ว
ได้
หอมนะ
หอมมากดิหอมโชยมาแล้วเนี่ย
คุณพ่อเขาเป็นคนชอบอะไรแบบนี้มากเลยซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะแบบทานได้
เดี๋ยว เดี๋ยวขอห่อกลับไปให้ลูกชายด้วยได้ไหมวันนี้วันเกิด
ได้เลยครับผมได้เลยครับ
ไอ้คิดตังค์ป่ะ
ไม่ไม่ครับไม่เลยครับไม่เลย
โอ้พ่อทำหน้าขนาดนี้แล้วอะ
เออ
เศร้ามากเลยอะ
เออจริงๆนะมันอ่ามันเกิดลูกชาย
ได้เลยครับยินดีครับผมยินดีครับ
อืมจะถ้าเอาไปฝากลูกชายจะให้อะไรมั่ง
ได้หมดเลยครับเลือกได้เลยครับ
เอาหมดเลย
ได้เลยครับได้เลยครับได้
เฮ้ยจริงๆเออพูดแล้วนะ
ได้ครับ
ออกอากาศแล้วนะ
เดี๋ยวแรกกับรัชดา
โอเคได้เลยครับ
เดี๋ยวจัดให้รัชดา
ได้เลยครับ
หนึ่งไฟล์
หนึ่งไฟ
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 อันนี้ก๊อฟต้องไปด้วยไหม
โอ้ยไม่ต้องหรอกเขามีอยู่แล้วเขามีเขาอยู่แล้วเขามีเขาอยู่แล้ว
ไปดิ
เขามีแคดดี้เขาอยู่แล้วดู
ฮะอะไรนะครับ
แคดดี้ไปตีกอล์ฟไง
ไปตีกอล์ฟกลับบ้านตีสี่
ตีตีเออตีสี่หลุมสิบเก้า
ไปประมาณหนึ่งยี่สิบสองหลุมยี่สิบสองละ
นั้นมาเอ็มเข้าห้องน้ำเผลอหลับไงที่โซฟาที่บ้านพ่อเผลอหลับเอ็มเข้าห้องน้ำพาหลานเข้า
อืมอืม
ละเมอพาพา พา หลับอีกหรือไม่ก็บอดี้
เขาไอ้นี่ไงออกกำลังกายเยอะกล้ามเนื้อกระตุกกล้ามเนื้อกระตุกพ่อก็เลยละเมอ
โอ้ ย โอโอเคโอเค ก็มองผัวดีนะเอ็มก็มองผัวดีพ่ออยากให้แม่เป็นแบบนั้นมากเลย เวรตะไลเลย ไปไปไหนก็ไปไปไปไหนก็ไปไปไป
อย่าเพิ่งให้คุณต้าพูดอีกหนึ่งเรื่องก็คือตอนนี้พ่อกำลังร้อนๆใช่ไหมนี่เมนูเครื่องดื่มของเขาถ้าเรา
เออ
เออ
กินสเต็กเรากินเบอร์เกอร์สิ่งที่คู่กันกับสองอย่างนี้ก็คือ
อ่า
เชคเลย
เป็นมิลเชคครับผม
มิลเชคนม
ใช่
ครับแต่ว่าทางร้านก็คือจะใช้เป็นไอศครีมล้วนมาทำ
ปั่นอารมณ์ประมาณ อืม
ครับผม
เอาไปฝากแม่เดี๋ยวไปฝากแม่สักสองสองอัน
ได้ครับ
เกิดจะพูดหวานขึ้นมาหน่อย
ไม่ไม่ไม่ได้กินเอาไปสาดหน้า
<laughs> ไม่ได้ของอร่อยแบบนี้ต้องกิน
เออเอาแค่แก้วพ่อแก้วปลา
<laughs> มิลเชคก่อนเลยได้ไหมคะเผื่อจะได้ดับอารมณ์ร้อนนิดนึง
ได้เลยครับได้เลยครับเดี๋ยวผมไปเอามาให้นะครับ
โอเคโอเคไปเลยรีบไปเลยไปไป
ได้เลยค่ะขอบคุณคุณต้ามากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ไปไปไปรีบไปเลยรีบรีบไปเลยไป หม่ำกับหม่ำ มาโอ้โหเจ็ดอย่างนะ
ทาม
อันนี้คือลิ้น
ข้าวหน้าลิ้นวัวค่ะ
อันนี้
อันนี้เป็นกระทะร้อนอันนี้เนื้อส่วนไหนคะอันนี้เป็นริบอายส่วนนี้
ริบอาย
ปิคันย่า
อืม
อันนี้ข้าวหน้าเนื้อ
อันนั้นเนื้ออันนี้อันนี้แบบแบบเผ็ดใช่ไหมที่ที่นาน
อันนี้คือตัวที่เผ็ดที่สุด
อ่าแล้วตัวนู้นก็
เป็นมอสซาเรลล่าชีสป่ะคะ
อืมโอเค
อ่
อ่า
โอเค
า
โย
มาพ่อขอลิ้นก่อนเลย
<laughs> จานเดียวกันเลยที่มองเริ่มเลยค่ะ เบบเอาลิ้นได้ไหม
เขาขอลองเนื้อก่อนเลย
เพราะอันนี้อยู่ตรงหน้าใช่ไหม
ขึ้น
กินเอาออกไงเนี่ย
เอ่อ
เอาออกไงเนี่ย อืมอ๋อ
อืมแล้วก็หมุนหัว ไม่หมุนหัวนี่อืม
อ๋อ
อืม
อืม
อืม ลิ้นวัวเริ่มมาก
ดีมาก
เป็นไงลิ้นวัว นี่ได้กินกับข้าวเขาโอเคมากเลยนะพ่อ
อืม
อันนี้ข้าวมันมันจะมีความเปรี้ยวๆหน่อยนะ
อืมอร่อย
ส่วนข้าวเขาจะแบบมีความเค็มๆนิดนึง
อืม อืม
อ๋อไม่ใช่ข้าวแบบ
พอมากินกับลิ้นวัวก็อร่อย
คือเป็นข้าวที่ทำมาเพื่อลิ้นวัวโดยเฉพาะใช่ไหม
ใช่เหมือนข้าวผัดมา
อืม เนี่ย
นี่พอลอง
โอ้โหเอา
อืม
ริบอาย
เอาอีกชิ้นหนึ่งไหมชิ้นนี้มันดูติดมัน
อืมถูกแล้ว
ริบอาย
ตอนแรกมันมามันยังไม่สุกขนาดนี้นะ
ใช่ตอนแรกมันเป็น rib oil พอสุกปั๊บกลายเป็น rib eye
รีบกับออย
ชอบไหมพ่อ
ลมบดจอยลมบดจอย
ทันนะแล้วเขามีเอ่อตัว dipping sauce มาให้ด้วยนะเราก็เลือกได้เลยอันนี้น่าจะเป็น
อืม
black pepper ป่ะคะอันนี้เป็น black pepper
แล้วเนี่ยครับ
mushroom เหรอคะ
อืม
อืมฉันเก่ง เนื้อกำลังดีเลยอ่ะ
เขาดู enjoy นะ
พ่อขาดโซเดียมลูก
Mashed potato ของเขานุ่มมากทำมาเนียนมาก อืม
หอมไหม
หอมหอมเอาชิมดูหน่อย หอม
อืม
อืม หยุดบ้านไม่ได้กินข้าวเหรอ ชิมเบอร์เกอร์ดีกว่า เบอร์เกอร์ตัวนี้ที่เขาบอกว่า
เออให้พ่อชิมแบบที่เผ็ด
เผ็ด
อืม ที่บอกว่าเผ็ด ดูซิว่า
ที่บอกมีพริกกะเหรี่ยง
ดูซิว่าคุณพ่อเขาจะบอกว่าเผ็ดไหม บีบี้นิดนึงบีบนิดนึง
อ
โอื
ม้
อืมเผ็ดเผ็ดจริงลูกอืมเผ็ดลูก
เบอร์เกอร์ร่วมสาบาน
อืมอะไร
อุ้ยก็กินด้วยกันไง
อืม
อือหือ
อืมเผ็ดจริง
อุ้ยได้กลิ่นเหมือนพริกแบบ
อืมอืม
พริกที่อาหารเม็กซิกันอ่ะ
เออเผ็ดเผ็ดแบบเม็กซิโกนะ
อืม อืมอืมใช่อืม เผ็ด
อืมเผ็ดแบบเม็กซิโกอ่ะ
อืม อืม
อืมเข้าใจเลยว่าทำไมเมนูนี้เป็นเมนูที่ยอดฮิตของทางร้าน
อืม
เพราะว่าน่าจะถูกปากคนไทยมากๆเลยแหละ
อืม
สำหรับบางคนที่แบบว่าไม่ได้ชอบทานเบอร์เกอร์ขนาดนั้นอาจจะคิดว่าการทานเบอร์เกอร์มันจะแบบเลี่ยนๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยฉีกฉีกกฎความเลี่ยนไปเลยคุณจะไม่รู้สึกว่าเลี่ยนอีกต่อไปมัน
เห็นไหม ไม่เลย
อืม
มันกลมกล่อมมากนะ
อืม
ไอแผ่นไอแผ่นที่มันกรอบๆอันเนี้ยค่ะมันคือแผ่นอะไรอะคะ
พ่ออยากลองชีสไหม
อ๋อเป็นชีสทอดเผ็ดไหม
อืม แล้วนี่ไหมพอกินไปพักนี่เริ่มแล้วนะ
เผ็ด
เออเผ็ดนะ
อืม
ทำเป็นเล่นนะ
เผ็ดแบบเม็กซิโกอ่ะ
เออเผ็ดแบบอร่อยอะ เจ้าของร้านเขาชื่นชมในการกินจริงจังของพ่อมากไม่รีวิวอะไรทั้งสิ้น เข้ากันไหมนัวไหม
อ๋อ
เริ่มร้อนคอแล้ว
อืม
เผ็ด
เผ็ดอยู่นะอืม
เช็ดปากเช็ดปากลูกโสโครกลูก
ต้องกิน
Enjoy enjoy ขอลองข้าวหน้าเนื้อหน่อย
เออ
อืม เข้าใจที่เบ๊บอก ข้าวอ่ะ
มันหอมอ่ะ
เออ
บอกไม่ถูกว่าไปผัดอะไรมาแต่มันหอมแล้วพอกินกับกินกับเนื้อกินกับลิ้นวัวแล้วคือมันมันเข้ากันได้ดีเลยส่วนที่เขา
อืม
top มานะคะถ้าเป็นข้าวหน้าลิ้นวัวเนี่ยเขาจะ top พวก onion มาแล้วคือตัว onion เนี่ยมันจะมีความแบบเปรี้ยวๆหน่อยมันจะตัดรสชาติอันนี้อันนี้รสชาติเป็นไง
อมเปรี้ยวนิดๆเป็นอันนี้เขาเรียก
อืม
rocket ปะ
น่าจะใช่ พ่อไม่รีวิวหน่อยเหรอ
ไม่มีเวลา
สังเกตไหมถ้าสมมติว่าพ่อไม่รีวิวแสดงว่าพ่อแบบ enjoy จริง ขอชิม ซอสที่เป็นเห็ดหน่อย อุ้ยซอสเห็ดไม่ใช่แบบว่าเห็ดหน่อมแนมนะเห็ดเป็นชิ้นเลยนะนี่นี่เห็ดเป็นชิ้นเลย
โอ้เอาเรื่อง คือเครื่องเคียงมาก็คือแบบสั่งอันนี้คือได้เครื่องเคียงอย่างริบอายเครื่องเคียงอย่างน่าจะ
อืม อืม
match กับเนื้อได้นะ
อืมเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามากันแบบว่าสองสามคน พอชั่นหนึ่งก็สามารถแบบแชร์กันได้หลายคนเลย
ใช่
อย่างเรามาอย่างเงี้ย
ใช่
เจ็ดอย่างก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ
เยอะเยอะ
แต่ว่าเขาไม่รู้ไงว่าข้างหลังกล้องเรามีอีกหลายชีวิต
จริงๆเรามีคนรีวิวอาหารมาจากต่างประเทศด้วยนะ
อืมใช่ ให้เขามารีวิวไหมมีชาวต่างชาตินะ
มิสเตอร์ชาลี
อันนี้เขาเพิ่งลงเครื่องมาเลย
เฮ้ยเอาเอาเอาเออจิ้มไรอ่า
เออ try try try
อ่ะหยิบเลยชิม
ให้ให้ขยับขยับขยับมา
ป้าป๋าป้าป๋าครับ
อะไรกันมันอ่ะอ่าอ่า
เฟรมมันไม่ได้ อ่ะให้มิสเตอร์ชาลีลอง
อ่า หยิบหยิบไปหยิบหยิบเอาออกไปอืมโอเคชาลีอ่าอ่า
อ่านี่ อ่า อ่าลองลอง
กัดกินเลย
This is jalapeno burger spicy
โอ้สเปซ
นิดนึงอืม spicy How is it?
Is it good?
แซ่บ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 หลาย
ฮะ
แซ่บหลายเนื้อนุ่มๆครับ
เนื้อนุ่มๆมึงคนใส่เนี่ย
เนื้อนุ่มๆ
คนบูครับ
บู
บูอะไร
บูอย่างอ่ะ
บุรีรัมย์ครับ
โอ้ย เป็นยังไงเผ็ดบ่เผ็ดบ่
แซ่บแซ่บอยู่ครับ
แซ่บอยู่ไหมมา
ครับแม่นครับ
เผ็ดบ่
หยดนะ
บ่ปานใดครับ
บ่เป็นไรแต่ว่า
บ่ปันใด
เอาอาจารย์ลองไหม
ก็กินได้
เอาเอาจานลองไหมจะได้ไหม
ครับผม
มึงมึงใส่ซอสบ่
ยังยังบ่ได้ใส่ครับ
มึงมึงใส่บ่ล่ะ
ใส่ก็ได้ครับ
อ่ะ
เอาไปทั้งจานเลยก็ได้
ไป
ครับขอบคุณครับ
ไม่ไม่ไม่อันนั้น
ลองกินลองกินมึงอ่ะ
ครับ
กัดกัดเลยกัดเลย
ไม่เป็นไร
อืม อืมแซ่บบ่
ครับ
บอกเขาดอกเป็นยังไงรสชาติ
รสชาติ โอ้ นัว นัวลึกครับ โอ้ แซ่บแรงครับ
อืม
ยำไปนี่ โอ้ ละมุนในปากเลยครับ ละมุนในปากเลยครับ
ละมุนในปากนี
โอ้ละมุนในปากอ่า
่
อ่ะสี่ร้อยแปดสิบจ่าย
เซ็นไว้ก่อนเดี๋ยว
เต็มไม่ออกด้วย
แต่ว่ามือสั่นแล้วนะมือสั่นแล้วนะ
พอมึงคนใส่ก่อน
คนเคนยาครับ
คนเคนยา
ครับ
อืมแม่มึงดิ
ขอนแก่นครับ
อ๋อขอนแก่นมึงบอกเคนยาได้ป่ะ
มืดตึ๊บเลยครับ
มืดตึบเลย
ครับ
ภาษาอังกฤษเด้อ
บ่ได้เลยครับ
ปุ๋ยคือกินจริงจังด้วยนะ
อืม
เออดูน่าจะหมดด้วยนะ
มึงหิวมึงหิวมันบ่มึงหิวมันบ่
ครับ <chuckles>
อ่าค่อยๆยำอ่า
ครับ
น้ำกูน้ำกู หิว
ครับผม
อร่อยอร่อยด้วย
เออแซ่บวะ
ครับ
เนื้อละมุนเนาะ
ละมุนในปากเลยครับ ละมุนในปากเลยครับ <laughs>
ยิ้มยิ้ม
ครับ
เออ อันนี้เขานาลิ้นมึงเอาปะ
โอ้ ครับ
โอ้ครับ
ครับเดี๋ยวขึ้นมาเอา อ่ะ
ครับ
เสร็จมือก่อน
ครับผม ขอบคุณครับ
ยกกินเลยนะอันนี้นี่มีแก้วนี่
ครับ
นี่แก้วแบบบ้านเฮาเนี่ยให้กูตั้งให้ปะ
ครับ <chuckles>
เอาไปทั้งถ้วยเลยได้พ่อ
ยะถาวริวหามันจะนาพระจันทร์ตุจัน
สาธุ สาธุ
สาธุพ่อมึงเนี่ย ต้องขอขอบคุณร้านของคุณต้า
ใช่ร้าน Cast Iron Burger House นะคะ
เบอร์เกอร์ เฮาส์
ซอยเจ็ดพหลโยธินถ้าใครมาจากทางด่วนก็ลงมาเลี้ยวซ้ายมันไม้เลยอยู่ซ้ายมือเลย
อ่าทางด่วนไหนพ่อ
ทางด่วนศรีรัตน์
นี่กูก็มัม
อืม
มันแน่นไหมพ่อทางด่วนศรีรัตน์อ่ะ
อะไรแน่นงั้นรัชดาก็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 แน่นหัวดิ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็รัด นี่ช่างมันเถอะลูกไม่เป็นไร
ช่วงนี้นอนข้างล่างมุกมุกก็ตันๆนิดนึงใช่ไหม
ไม่เป็นไร อ่าก็เสื่องๆหน่อยลูกเอ้ย
เออแต่วันนี้นะบอกเลยว่าคุณพ่อนี่แบบประทับใจมากแล้วมันจะดี
อร่อยมาก
อืม
มากถ้าน้องมิกมาด้วยเนอะ
ใช่ใช่
น้องมิกนี่เออ
สายเบอร์เกอร์สายเนื้ออยากให้มาลองอยากให้มาลองจริงเนื้อฉ่ำเบอร์เกอร์นี่คือเนื้อฉ่ำจริงๆ
ใช่ค่ะ แล้วอย่าคิดว่าคุณไม่ทานเนื้อคุณมาไม่ได้เขามีเมนูหมูนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วมีให้เลือกทั้งเนื้อแล้วก็หมูนะคะแล้วก็ตัวเบอร์เกอร์เองนะคะเขามีให้เลือกทั้งหมดเก้าเมนูเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่ อืม
เราก็เลือกได้เลยว่าเราอยากจะทานเมนูไหนถ้าอยากทานเผ็ดๆก็เหมือนที่ก๊อฟทานได้เลยนะคะ
อืม คู่มิลเค้กเลย
เออหรือไม่อยากทานเผ็ดมากก็ไปเลือกฮาลาปิโยก็ได้ที่เมื่อกี้ชาลีทานไปหมดอันเลย
อืม อ่าพบกับรายการหม่ำกับหม่ำบอกเขาดิ
ครับ พบกับรายการหม่ำกับหม่ำ
ได้เลยที่ช่องคุณบุตราคำ
ได้ที่ช่องคุณบุตราคำ
ทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์ครับ
หกโมงเย็น
หกโมงเย็น
กินนะกินนะ
อ่ะยังไงวันนี้อร่อยมากครับขอบคุณ Cast Iron Burger House
เบอร์เฮาส์มากๆเลยนะคะที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีอาหารอร่อยทุกเมนูเลย
ครับ อร่อยจริงอร่อยจริงอยากให้มาลองจริงครับนะ
ก็ถ้าอยากมานะคะมาที่ร้านนี้ได้เลยนะคะเปิดเที่ยงถึงห้าทุ่มเลยนะคะ
ไม่ผิดหวัง อ๋อ เปิดเที่ยงถึงห้าทุ่มดึกดึกเครื่องดื่มพร้อม
ร้านบะหมี่โหน่งนะครับเปิดเก้าโมงเช้าปิดเก้าโมงครึ่งครับ
อ่า ขายดีมากเลย
ใช่ครับเขาขายแค่นั้นเอง
ขายวันละสิบชามนี้เหรอ
ขายไปสิบชาม
อ่า
อ่าเจอกันใหม่นะครับ
ค่ะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ต้องสวัสดีเขาหรอกอ่า
ตั้งใจกินเถอะ
ครับครับ
อืม
โอ้โหกินได้ไงอ่ะเบอร์เกอร์ชิ้นนึงแล้ว
ข้าวถ้วยนึง
นี่ข้าวกำลังจะหมดแล้วนะ พ่อชอบคนแบบนี้
ไป
เขาอยู่กับพ่อมานานยังนะ
อืม
ไปไปมามา
แล้วที่หายไปนี่ไปไหนอะ
ติดผู้หญิง
พอเงินหมดค่อยกลับมาเหรอ
กลับมาไงมากลับมา
แล้วเขาพูดภาษาอังกฤษได้ไหมป้าป่า
บ่
ว่าอะไรในอีสานบอก
อืม
ป้าป่าไปเจอเขาที่ไหนอะ
ก็หลายปีแล้วไงหลายปีแล้วมันก็อยู่ไปทั่วแหละแต่ก็อยู่กับก้องห้วยไร่อยู่กับก้องห้วยไร่เนี่ยเป็นนักร้องนำเหรอ
บ่ครับ
เป็นเป็นอะไร
ยกของครับยกของครับ
ยกของ ยกของ
อร่อยไหมตาเลียอร่อยไหม
ครับอร่อยครับ
แซ่บมา
ครับแซ่บครับ
อืม
มันเผ็ดบ่มันเผ็ดบ่
เก็บพอดี
ครับแม่นพอดีครับ
อ่ากินไปเลย
ครับ
มันกระมัม